เรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่านครับ กับผม นายประสงค์ภูคองทุ่ง ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านปากแดง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เลยเขตสาม กระผม จบการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย สาขาคอมพิวเตอร์ อายุราชการ หก ปี ซึ่งกระผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากแดง ให้ปฏิบัติการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ซึ่งในคลิปนี้นะครับกระผมขออนุญาตนำเสนอ สภาพปัญหาที่มา และแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับก่อนอื่นนะครับขอนำเรียนข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนบ้านปากแดงก่อนนะครับโรงเรียนบ้านปากแดงนะครับเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ มีนักเรียนจำนวน แปดสิบเอ็ด คนนะครับ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ โรงเรียนบ้านปากแดงนะครับตั้งอยู่หมู่ที่สี่บ้านปากแดงนะครับตำบลวังยาวนะครับอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ถิ่นทุรกันดารนะครับภูเขาสูง การเดินทางก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับโดยเฉพาะเวลาหน้าฝนนะครับเป็นภูเขาสูงก็จะถนนก็จะลื่นนิดนึงเพราะว่าในพื้นที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ทำการเกษตรแล้วก็จะมีถนนก็จะมีโคลนจากรถการเกษตรทางการเกษตรของชาวบ้านมันก็ทำให้มันลื่นนะครับประชากรส่วนใหญ่นะครับในหมู่บ้านปากแดงนะครับประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับ แล้วก็รองลงมาอาชีพรองลงมาจากการประกอบอาชีพเกษตรกรก็คือจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แล้วส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีเวลาดูแลบุตรหลานนะครับในเรื่องของการเรียนสักเท่าไหร่นะครับนะครับสภาพปัญหานะครับที่เจอในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับที่ผ่านมาพบว่านักเรียนเกิดสภาวะการเรียนที่ถดถอยเนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ครับทำให้นักเรียนไม่สามารถเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องได้นะครับในช่วงในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ โรงเรียนบ้านปากแดงนะครับมีการจัดการเรียนการสอนในหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ หลักๆเลยคือจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ on hand นะครับในส่วนของออนไลน์ก็มี บางส่วนนะครับ ในรูปแบบของการเรียนการสอนแบบ on hand ก็คือครูประจำชั้นนะครับและครูประจำวิชาก็จะช่วยกันทำใบงาน แล้วก็นำไป แจกให้นักเรียนนะครับแล้วก็จะมีครูประจำชั้นคอยอธิบายการทำใบงานในแต่ละใบงานนะครับ แต่ปัญหาที่พบบ่อยๆก็คือ นักเรียนได้ใบงานไปแล้วนะครับ จะไม่ค่อยทำเวลาส่งกลับมาก็จะ เป็นใบงานเปล่าๆนะครับหรือ ทำแต่ก็ ไม่ถูกต้องตามรูปแบบหรือวิธีการทำนะครับ อ่าแล้วก็ซึ่ง อ่าเหมือนข้างต้นที่ผมนำเรียนไปข้างต้นนะครับก็คือผู้ปกครองของนักเรียนจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะดูแลบุตรหลานก็เลยได้ใบงานกลับมาคือว่างเปล่าแล้วก็ทำไม่ถูกขั้นตอนและวิธีการนะครับ ทีนี้ในฐานะที่กับผมเป็นครูประจำวิชาก็ได้ปรึกษาหารือกับคณะครูด้วยกันนะครับโดยผ่านกระบวนการ พี แอล ซี นะครับ เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ กระผมจึงได้มาวิเคราะห์แล้ว มาวิเคราะห์รูปแบบการเรียนการสอนของของตัวเองแล้วนะครับแล้วก็ไปศึกษางานวิจัยต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ วิธีการสอน จากที่ต่างๆนะครับก็มาปรับให้ เข้ากับบริบทของโรงเรียนและนักเรียนของตนเองนะครับโดย บูรณาการการจัดการเรียนการสอนผ่านกระบวนการ Active Learning นะครับ ซึ่งรูปแบบการจัดการเรียน การสอนก็คือนำที่ที่จะนำมาใช้นะครับก็คือการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้อ่านะครับโดย รูปแบบนี้คือ ได้รับมาจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ โดยขั้นตอนการสอนแบบสืบเสาะ หาความรู้ก็จะสรุปได้ย่อๆก็คือมีอยู่ห้าขั้นตอนด้วยกันนะครับก็คือขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับก็คือ สร้างความสนใจก่อนนะครับก็คือเป็นการนำเข้าบทเรียนก่อนนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่สองนะครับก็คือสำรวจและค้นหานะครับ และขั้นขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนที่สามนะครับอธิบายและลงข้อสรุปนะครับ ขั้นตอนที่สี่ขยายความรู้และขั้นตอนสุดท้ายคือประเมิน ผลจากการเรียนการสอนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับกับผมขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่เข้าร่วมประเมินการสอนของกระผมในครั้งนี้นะครับและกระผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ กับคณะกรรมการ ก่อนที่จะไปประเมินการสอนของกระผมต่อไปนะครับขอบคุณครับ